สวัสดีทุกคนนะคะ ธรรมะจักรวาลสวัสดีลูก มาตั้งโปรแกรมด้านดีกันเนาะ พวกเราโชคดีมากเลยนะคะ ที่ยังมีลมหายใจนะ มาสร้างสิ่งดีๆด้วยกันเนาะ รอเพื่อนสักครู่หนึ่งนะลูกนะ วันนี้ครู ตื่นสายไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ร่างกายเนาะเขาจะสดชื่นนะคะ ปกติก็ตื่นประมาณตีห้าหกโมงนะคะบางทีก็หกโมงสิบห้านะคะ วันนี้ตื่นประมาณหกโมงห้าสิบแล้วนะคะ ตื่นสายไปหน่อยนึงนะคะ แต่ก็ ตั้งใจนะคะ ที่จะทำสิ่งดีๆ สวัสดีทุกคนนะคะ ธรรมจักรวาลสวัสดีค่ะ อืม Morning จักรวาลนะคะ Morning ตัวเรานะที่มีสตินะคะ ดึงตัวเองมาสู่ด้านดี วันนี้ถ้าคุณเทนกับครูมาในการตั้งโปรแกรมนั่งสมาธิมา ยี่สิบสี่ วันแล้วนะคะ วันนี้ที่เรานั่งกันเช้าแล้วก็ก่อนนอนไหนครับ ใครที่ทำทั้งเช้าและก่อนนอนพิมพ์บอกครูหน่อย ใครที่ทำทั้งเช้าและก่อนนอนกับครูสิตาบ้าง เราเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไรบ้างคะ ตลอดระยะเวลาที่เราตั้งโปรแกรมกันมา ถ้าเกิดเราได้นั่งนะคะร่วมกันกับครูจริงๆนะ สิ่งหนึ่งที่เราจะมีนะคะคือ ระหว่างที่เรานั่งสมาธิแล้วก็ออกจากสมาธินะธรรมะจักรวาลกับครูสิตาไปเนี่ย เราจะสามารถควบคุมตัวเองได้ดีมากนะคะ เราจะรู้สึกถึงแบบความโชคดีอะแล้วมันจะมีความคนที่มันจะเปลี่ยนชีวิตนะลูกนะ มันจะมี vibration นะ คนลุกคนพร้อมปิติสุขตื่นเต้นแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าเรารู้สึกเฉยๆนะคะ ชีวิตยังไม่เปลี่ยนนะคะ ถ้าเรารู้สึกเฮ้ยตื่นเต้น มีความสุข เบิกบาน เอ่อ มีพลังงานสูง อยากทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย นั่นแหละค่ะ เรากำลังนะยืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆกำลังจะดึงดูดเข้ามาหาเรามากมายแล้วนะคะ เพราะวันที่ครูเปลี่ยนแปลงชีวิตอะครูขนลุกทุกวันนะคะทำอะไรก็หน้าชาตัวชานะคะ เพราะว่า มัน พลังงานมันเปลี่ยนนะลูกนะคะ ในใครที่มีปฏิกิริยาพลังงานเปลี่ยนแบบนี้พิมพ์บอกครูหน่อยค่ะสวัสดีจากทั่วโลกเลยนะลูกนะ อืม รักทุกคนนะคะ ไม่ได้ทักแต่รักทุกคนนะลูกนะ วันนี้นะลูก เมื่อไหร่ก็ตามที่ เราอนุญาตให้ตัวเราส่องสว่างนะคะ ทั้งภายนอกและภายในนะคะ สิ่งดีงามจะเกิดกับกับเราง่ายมาก แต่ถ้าเราอนุญาตตัวเองส่องสว่างแค่ภายนอกแค่เปลือกของเรา ภายในเรามันขุ่นมัว โอกาสสำเร็จมันก็ยากมากๆเลยนะคะ สำเร็จก็ยากมากๆเลย วิธีการเช็คเช็คแบบที่ครูบอกเลยค่ะว่า ตอนที่เรานั่งสมาธิกับครูทั้งเช้าและก่อนนอนและระหว่างวันของเรานั้นเรามีอาการเขาเรียกว่าปิติสุขระหว่างทางหรือเปล่านะคะถ้าเราจะเปลี่ยนชีวิตมันจะมี vibration ที่มาทำให้เรารู้ว่าโอ๊ยคำนี้ก็โดนคำนี้ก็โดนนะคะเออนะคะคำนี้ก็โดนคำนี้ก็โดนโดนไปหมดเลยนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่อ่ะเรารู้สึกมันมีพลังงานสูงอัตโนมัตินะคะเออมันมีพลังงานสูงอัตโนมัตินั่นแหละค่ะชีวิตมันจะเปลี่ยนแต่ถ้าเราเฉยๆนะคะ ยังไม่เปลี่ยนนะคะยังไม่เปลี่ยนนะคะโอกาสก็จะเหมือนเดิมชินชาเหมือนเดิมนะคะ คือสำหรับครูอะตอนแปดเดือนที่ครูเทรนตัวเองมาเข้มข้นมากคือ ขนลุกขนพองปิติสุขเหมือนเหมือนในคอร์สให้จักรวาลทำงานให้เลยนะคะอันนั้นอันนั้นขนลุกทั้งตัวนะคะหัวจะหลดเท้าเลยนะคะมันตื่นเต้นมากนะคะกับสิ่งที่ขนาดสอนเองยังขนลุกเองเลยนะคะ ระหว่างทางของครูในการสร้างชีวิตในทุกวันเลยนะคะไม่มีวันไหนที่ครูพลังงานลดลงจนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีพลังงานลดลงเลยนะคะ ครู ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรกับร่างกายเลยถ้าเราเคยรู้มาเมื่อก่อนนี้มันจะมีช่วงที่ครูนมเน่านะคะหนองนี่เต็มนมเลยนะคะแต่ครูก็ไม่ได้รู้สึกว่าครูจะตายนะครูรู้สึกว่ามัน มันเป็นเรื่องปกติอะนะแต่ครูก็มีความรู้สึกว่าครูเบิกบานแล้วก็มีความสุขแล้วก็ตีบวกได้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นดีมากเสมอนะคะ วันนี้ถ้าเกิดเราลองคิดสิถ้าเราเหลือเวลาอีกแปดสิบเจ็ดวัน คนที่จากไปไม่ใช่ครูแต่เป็นเราเราจะทำอย่างไรกับชีวิตในเมื่อพลังงานมันจะเป็นตัวบอกเราว่าเรากำลังเปลี่ยนชีวิตหรือเปล่า ก็ต้องเช็คคลื่นพลังงานตัวเองแล้วล่ะค่ะนะถ้าบวกกับทุกสิ่งไม่ได้ไม่ว่าใครจะมาทำร้ายคุณสมมตินะครูขับรถไปแล้วเกิดมีอุบัติเหตุรถชนนะคะแต่ครูยังไม่ตายครูก็ต้องบวกขาดให้ได้นะคะเออเรามีประกงประกันเราก็ว่ากันไปนะคะ มันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครูบ่อยๆไปนะคะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็บ่อยไปค่ะแต่สิ่งที่ครูทำเราก็ต้องบวกขาดนะคะแล้วเราก็พร้อมจะสร้างสิ่งดีๆด้วยกันนะนี่คือวิธีการเช็คคลื่นพลังงานตัวเองนะถ้าเราห่อเหี่ยวโอ๊ย เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอนเดี๋ยวนอนเอ่อหมดพลังง่ายท้อถอยเร็วเนี่ยนะคะคือ ยังไม่เปลี่ยนชีวิตนะคะยังไม่เปลี่ยนนะคะ อย่างน้อยอาการมันต้องมีปิติสุขขนลุกละลิกละลีเบิกบานพลังงานสูงพวกนี้เป็นพลังงานการเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดนะคะ หนูเห็นไหม สังเกตดูง่ายๆอะไรจึงเป็นตัวบ่งบอกว่าแบบนั้นหนูเห็นต้นไม้ไหมลูก ตอนเราปลูกเป็นต้นกล้าเล็กๆถ้าเขาจะเจริญเติบโตเขาจะละลิกละลีกับแสงแดดกับสายลมกับ น้ำจริงไหมเออกับผืนดินเขาจะละลิกละลีกระตู้หูเขาไม่เคยอยู่เฉยเลยจริงไหมเขาจะผลิดอกออกผลเบิกบาน อ่ะแต่ต้นไม้ที่ตายแล้วเป็นไงลูกไม่มีพลังงานฮะนิ่ง เฉย รดน้ำไปเถอะพรวนดินไปเถอะจริงไหมโดนลมไปเถอะโดนแดดไปเถอะไม่โต อ่ะมนุษย์เรา ก็อยู่ในจักรวาลแห่งนี้เหมือนกันดังนั้นเห็นไหมต้นไม้เจริญเติบโตอย่างไรตัวเราก็เจริญเติบโตแบบนั้นนั่นแหละนะคะดังนั้นมันต้องมีพลังงานเห็นไหมต้นไม้ลมมาเขาก็พัดพิ้วไว้นี่คือต้นไม้คือของที่มันมีพลังงานถ้าตัวเราไม่มีพลังงานมันจะนิ่ง ตายยืนเป็นไม้ยืนต้นตายเฉย ไม่ได้มีพลังงานอะไรนะคะเออดังนั้น ลองเช็คตัวเองกันนะลูกนะเออเช็คตัวเองนะแล้วก็วันนี้มาขอบคุณเรื่องราวข่าวดีกันเนาะ ขอบคุณเรื่องราวข่าวดีที่พวกเราได้เจอกันนะคะในทุกๆวันเลยขอบคุณสิ่งดีงามที่เกิดขึ้นกับเรานะและผู้คนมากมายทั่วโลกขอบคุณผู้คนมากมายนะที่ส่งเสริมสนับสนุนกันและกันตลอดเวลาฉันได้รับเรื่องราวข่าวดีสิ่งดีงามไม่เว้นแต่ละวันฉันมีความสุขอิ่มเอมใจเหลือเกินที่ฉันได้เกิดมาบนโลกใบนี้และสร้างสิ่งดีงามมากมายให้กับโลกใบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอบคุณพลังงานด้านดีของฉันที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์มากมายตลอดเวลาสิ่งดีงามเกิดขึ้นจากการสร้างของฉันและฉันส่งต่อสิ่งดีงามนี้ให้กับผู้คนมากมายทั่วโลกขอบคุณเรื่องราวข่าวดีฉันได้รับเรื่องราวข่าวดีจากลูกศิษย์มากมายที่เปลี่ยนแปลงชีวิตกันอย่างอัศจรรย์ใจ ขอบคุณเรื่องราวข่าวดีจากครอบครัวของฉันครอบครัวของฉันปิติสุขอิ่มเต็มในหัวใจนำพาแต่สิ่งดีงามความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะมาให้กับฉันตลอดเวลา ขอบคุณเรื่องราวข่าวดีจากทุกสรรพสิ่งที่คอยโอบกอดส่งสารเรื่องราวดีๆมาให้กับฉันได้ปีติสุขอิ่มเอมใจตลอดเวลาขอบคุณทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับฉันฉันรู้เสมอว่าจักรวาลกำลังนำพาความรู้อันวิเศษมาให้กับฉันในทุกเรื่องราวและฉันผ่านบททดสอบได้อย่างง่ายๆสบายๆทุกเรื่องราวที่จักรวาลส่งมาแม้จะสะเทือนหัวใจเพียงใดฉันก็สามารถที่จะตีบวกและพัฒนาตัวเองสร้างความโชคดีให้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดเวลา ขอบคุณความโชคดีของฉันที่ได้มีร่างกายอันแข็งแรงสร้างสิ่งมหัศจรรย์มากมายทั่วโลกทุกอนูเซลล์ของฉันดุจพระเจ้าในร่างมนุษย์นำพาสิ่งดีงามให้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าผู้คนมากมายต่างรักและศรัทธาฉันด้วยหัวใจแห่งกัลยาณมิตร เรารักกันสนับสนุนเกื้อกูลกันดุจครอบครัวเดียวกันฉันมีแต่คนดีมีศีลธรรมเข้ามาลายล้อมตัวฉันพวกเขาเหล่านั้นล้วนสร้างสิ่งมหัศจรรย์มากมายให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าฉันพบเจอแต่คนดีมีศีลธรรมเข้ามาในชีวิตของฉันไม่จบไม่สิ้นสิ่งดีงามมักเกิดขึ้นกับฉันตลอดเวลาไม่รู้จักจบในทุกช่วงเวลาของฉันทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันฉันได้รับการปกป้องคุ้มครองอย่างดีจากอนันตจักรวาล ลองถามตัวเองสิคะ เราสามารถที่จะพูดถึงเรื่องราวข่าวดีได้แบบนี้หรือยังสามารถพูดได้แบบออโตเมติกพูดได้ตลอดเวลาหรือยังนั่นหมายความว่าพจนานุกรมทางความเชื่อของเรานะคะ ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมทรงพลังมากแต่หากเรายังพูดไม่ได้เรายังฟังไม่ได้จบเลยบางคนสวดมนต์ไหว้พระเป็นชั่วโมงค่ะแต่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความหมายคืออะไร เช่นคุณจดสวดมนต์หน้าศพ นะคะเวลาคุณไปไหว้ศพเนี่ย ของศาสนาพุทธนะฮะ มีคนตายปั๊บคุณไปจุดธูปหนึ่งดอกหน้าศพแล้วคุณก็ท่องคำสวดหน้าศพ คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันแปลว่าอะไรจริงไหม จริงไหม คุณก็สวดไปอย่างนั้นคุณสวดคาถาเงินล้านแต่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคาถาเงินล้านเนี่ยหมายแปลว่าอะไรนะภาษาบาลีแปลว่าอะไร แปลว่าเรียกเงินจริงๆหรือเรียกสติเห็นไหมคุณสวดชินบัญชรแต่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชินบัญชร สวดไปเพื่ออะไร และคำแปลของเขาคืออะไรนั่นคือ law of vibration ไม่ทำงานนะคะคุณแค่รู้สึกว่าคุณสวดเพื่อเสก ทันไหมคุณสวดเพื่อ ความอยากอะเพื่อสนองว่าคาถาเงินล้านกูสวดเพราะกูจะมีเงินล้านกูสวดอันนี้เพราะกูจะดึงดูดสิ่งดีแต่คุณไม่ได้สวดด้วยความซาบซึ้งในสิ่งที่สวดหรือความหมายที่แท้จริงนะคะนั่นก็ไม่ได้ vibration นะคะทำไมครูนำเราขอบคุณแบบนี้เพราะมันเป็นภาษาที่เราแปลได้ทันทีนี่คือ law of vibration นี่คือการสวดมนต์รูปแบบหนึ่งนี่คือการสร้างแรงสั่นสะเทือนรูปแบบหนึ่งนะคะ ลูกศิษย์ที่เคยมานั่งสมาธิกับครูค่ะครูนำพวกเขาหลายคนนะคะสวดชินบัญชรแบบแปลด้วยนะคะแล้วพวกเขาก็ขนลุกขนพองกันได้รู้ความหมายที่แท้จริงนั่นแหละค่ะคือ law of vibration ทำงานเมื่อเรารู้ความหมายขอบคุณจักรวาล confirm ด้วยทำไมครูจึงนะคะบอกว่าสวดมนต์เป็นยาทาวิปัสสนาเป็นยากินการนั่งสมาธินี่คือสูงสุดแล้วนะคะต่อให้คุณ ลูก ลูกๆของครูคงจะทราบนะเมื่อวานครูส่งคลิปนะคะพระอาจารย์องค์หนึ่งนะที่พูดถึงความหมายในการนั่งสมาธิสูงสุดที่สุดแล้วแต่ถ้าหนูนั่งสมาธิได้ผลจริงๆระหว่างวันหนูจะคุมอารมณ์ได้ต่อให้ใครเข้ามาทำร้ายครอบครัวเรายังไงเราก็จะให้อภัยได้เสมอนะคะเพราะเราไม่คิดว่ามันมีใครมาทำร้ายแต่จักรวาลกำลังพิสูจน์ใจเราต่างหาก ทันไหมฮะ อืม นะฮะครูเชื่อพวกเราทุกคนจะซาบซึ้งใจในสิ่งที่ครูแบ่งปันเนาะวันนี้เรามาตั้งโปรแกรมด้านดีกันครูเพิ่งตื่นนะเสียงก็เลยอู้อี้หน่อยนะลูกนะแต่ว่าครูแข็งแรงดีนะฮะ แข็งแรงมากด้วย <laughs> อ่ะมา เช็คตัวเองนะคะสามารถพูดขอบคุณทุกสรรพสิ่งได้ต่อเนื่องเหมือนที่ครูนำเราหรือเปล่า อืมเพราะเราไม่เข้าใจเราจึงไม่เชื่อนะคะถ้าเราสวดมนต์เราต้องรู้แม้แต่อรหังสมาเนี่ยแปลว่าอะไร นะคะเราจะสร้างแรงสั่นสะเทือนได้อย่างยอดเยี่ยมแนะนำให้อ่านคำแปลนะคะจะซาบซึ้งใจและเกิดพลังงานสูงมากๆค่ะ นั่งสมาธิกันลูก ขอให้พวกเราทุกคนนะคะเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะทุกสิ่งที่เราทำทุกงานที่เรากำลังดำเนินไปนะคะหากเราทำสิ่งดีงามนะคะด้วยหัวใจของเรายืนหนึ่งในคลื่นหนึ่งปิติสุขเบิกบานนะคะสร้างความเจริญงอกงามให้กับตัวเองขอให้ผลบุญที่เราได้ร่วมกันสร้างมานะคะส่งผลให้พวกเราสำเร็จรวดเร็วภายในสามวันเจ็ดวันนี้นะคะให้เราได้สำเร็จยิ่งใหญ่เพื่อช่วยเหลือผู้คนไปด้วยกันขอให้เกิดการพัฒนาทางด้านผลลัพธ์นะคะเพื่อส่งเพื่อส่งต่อสิ่งดีงามให้กับผู้คนด้วยรักจากใจจากครูสิตานะคะวันนี้วันอภัยโทษนะคะใครที่ทำอะไรไม่ดีกับครูก็ตามครูขอยกโทษอภัยโทษให้ทั้งหมดเลยนะคะไม่ติดค้างใดๆทั้งสิ้นนะคะในชาตินี้และชาติหน้าหรือชาติใดๆก็ตามที่เราเคยผูกพันกันมาทางด้านไม่ดีครูขออโหสิกรรมให้ทั้งหมดนะคะรวมถึงชาตินี้ด้วยนะคะครูเองก็ขออโหสิกรรมพวกเราทุกคนด้วยนะคะหากครูทำอะไรไม่ดีนะคะไม่ว่าใครก็ตามที่คิดไม่ดีกับครูนะคะครูขออโหสิกรรมให้ทั้งหมดเลยครูไม่ถือโทษโกรธนะคะไม่ผูกพันกันในทุกๆชาตินะคะขอขอให้พวกเราทุกคนเจริญแล้วเจริญอีกเจริญซ้ำเจริญสอนนะคะเพื่อส่งต่อสิ่งดีงามเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้คนค่ะเลิฟยูทุกคนนะคะ